แกก้อนนี้เอาเลยกอดอ่ะดับเบิ้ลเวเซมไงฟาติซิน่าจะหายใหญ่อย่าเที่ยวคืออย่ามุสิมานะโอเคแกอย่ามุสิเลยอยู่กอดอ่ะเตียววันเริ่มดำๆนี่ไม่ยายแต่รถแทนแต่ละโอเคไปไปเราเจอมุยซะอันเดเตเตตามานะมุยซะแต่ซะไปนี่ก็ไปแล้วโอเคไปได้ค่ะแช่นะ okay bolana pa gap pa la da khai server not na okay chue na da not da si not da la server not da okay qualuna nya nya bolana velane pa gap pa la da bo oh chonya sor khai

လိုရနေအကဲဆာဆေကဆာဆေကဘမဆာဆစ်အားလဘမအရတမြခိုင်းမြခိုင်းမြရော်အမသာရရချေဘနာလိုရနေတတ်ခိုင်းရယ်ကဲဝချေရောနောမေလိုရနေတတ်ခိုင်းရယ်ကဲဝဒီသအိုကေမေလိုရနေပကပလာခါလီအာဒာနနာပီ

ต่ที่แก่ดีเลี้ก็ิมเลียเบยันกอีมีมีอตนรเราอเดสันนนนนนแกวชัโมปนักเลอกแกเวน่ะปนักเลกชโมกมมดตคิชิลุนต่รวดอชุดอดไม่เลยเดี๋ยวรมี นั่นมออาีแต่ฮีค่หีนะมั้งมีเวลารวบคาบลดวดวดมีดาวรัคาเวอร์คาซ่ามีหรอคเนี่ยอคือลอ้งแกคือควาบ้าก่อนเลยนะ เอาไปอาทิตย์เจียวอืมวุ้ยเจียวเองวุ้ยอยากจะวุ้ยจะทะเลียนะเก๋นี่กูรับประกันรูปประกันรูปอะไรโอเคตักให้กัน พักการพักกาลาวลีนะแต่ไมด้ตกาน่ออดีกันละเซฟูนับเปนลาปลาเมืเดดอมนั่นเอมนั่นปลนี่เไมเด่น tambay ora cancella niballe de dalle e sam na ta porta l'aballe tenareblen tenareblen da tetta giya ye ymal ayan par maluci na de tecerno yan lamana tamba bu buyare lertelwaana conca sabia lertel caqua ca saia ป่าวไกอมองแต่เดี้ยเราไปเนาะอย่าเล่รอนำมาแกสอกิลสอกิลสอกิลโนี้ละ ต่นอมีปลาชะคอดีเนี่ชะคอดีนี่คลอเจียวนบอยออคีเถือรอคีเนี่ยหนะวาเตอดีเลยแต่ปวานมาน 嗯。哇，怎么这搞得可乱了嘛、啊？那别吃了。好、啊，我找贝贝。乖，我乖。 Quale? lì, po' troppo buio, fatto crawl crollo, mi crocchio l'ore, mi ho terri, qui c'è Ok, qui ho fatto il dino, il di qua e ho fatto di qua